ได้จ้ะ
ให้ได้ภายใน 3 วัน
บ่
ผมบอกเลยให้ได้ภายใน 3 วัน
บินกลับไปเลย มักหม่องนี้ก็ให้ได้เนาะ
ความฮักความแพงของ FC ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไกลส่ำใดก็มาหากันเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ สวัสดีไปยัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง รวมถึงนะครับ มื้อนี้ FC อ้ายคำมอด พี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆผู้ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม ก่อนสิไปเบิ่ง ก่อนสิไปชมคลิปกันเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตนะครับผม อย่าฟ้าวเบื่อนะครับ ขออนุญาตฝากช่องคนมักหมอลำนะครับ ทางเพจ Facebook และ YouTube นะครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมสิได้นำเสนอเฮ็ดคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เป็นประจำว่าซั่นเถาะพี่น้องนะครับ ไปเข้าประเด็นกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับมี FC จากทางไกลจากต่างแดนเนาะ มาจากสหรัฐอเมริกาพี่น้อง ได้นำอีหยังมาเซอร์ไพรส์อ้ายคำม่วนเพชรบ้านแพง หรืออ้ายคำมอดเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวไปชมไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขออนุญาตทางด้านช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อนำคลิปมาบางส่วนเนาะ แต่ก่อนสิไปเบิ่งนะพี่น้องนะ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพูดถึงประเด็นนี้ก่อนเนาะ บ่ว่าของชิ้นนั้นมันสิมีมูลค่าหรือนะครับ ราคาส่ำใดนะพี่น้องนะ อันนั้นอย่าไปจุดประเด็น อย่าให้มันเป็นประเด็นตรงนั้นว่าของชิ้นนี้มีมูลค่ามากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นเงินบาทหนึ่ง 2 บาทขึ้นไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีมูลค่าทางจิตใจ แต่ละบาทกว่า FC สิได้มาแม่นบ่พี่น้อง จากเหงื่อแรงกายของเฮาที่ได้มาทั้งนั้นที่มอบให้ศิลปินที่เฮาฮักที่เฮาแพง เพราะฉะนั้นอย่าไปตีมูลค่า มาจากต่างประเทศปานนั้น ผมเชื่อว่านะครับมูลค่ามหาศาลนะครับมื้อนี้ รวมถึงนะครับมื้อนี้ผมขอพูดถึง 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งคือก่อนเพิ่นสิกลับนะครับ FC คนนี้คนเดียวกันนี่แหละครับ ก่อนสิกลับมาขออีหยังครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าจั่งใดนะครับ พี่น้องรอติดตามลุ้นติดตามชมกันต่อไปว่าสิ่งที่เพิ่นขอกับอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นตามที่อุ๋งอิ๋งพูดบ่ ซึ่งหลายๆครั้งหลายๆเทื่อเนาะพี่น้อง ก็สิเห็นว่าอุ๋งอิ๋งคือวาจาสิทธิ์แท้ว่าซั่นแม่นบ่ อุ๋งอิ๋งเว้าหยังก็คือเป็นคำนั้นแม่นบ่พี่น้อง ครั้งนี้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมาขอกับอุ๋งอิ๋งแล้ว เพิ่นกลับไปเนี่ย เพิ่นสิได้บ่ รอติดตามเบิ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นสิได้กลับมาอีกบ่นะครับ ผมบ่อยากให้เอาครั้งนี้นะครับ ประเด็นนี้เป็นบทพิสูจน์นะพี่น้องนะ การที่คนเฮามันสิได้ตามขอหรือเปล่า การที่สิใช้คาถาอุ๋งอิ๋งประสบผลสำเร็จหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้เว้ามาหลายเทื่อหลายครั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งนะครับ เจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวอุ๋งอิ๋งและศรัทธาในตัวอุ๋งอิ๋งด้วย แม่นบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีสองข้อนี้นะครับ จั่งใดก็บ่ได้นะครับ แค่อยากได้แล้วมาขอจั่งซั้นมันบ่ได้นะครับ ต้องเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ สอง รักษาศีลนะครับ ต้องเป็นคนดีนะครับ ศีลห้าข้อนะครับ พี่น้อง ต้องเป็นคนดีนำถึงจะได้นะครับ อันนี้ปฏิเสธบ่ได้พี่น้อง บ่ว่าสิไปขอกับพระกับเจ้าหรืออิหยังก็อย่านะครับ ถ้าเฮาบ่เป็นคนดี ไปขอมันก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องประพฤติดีปฏิบัติดีนำนะครับ และเชื่อมั่นใน และศรัทธานะครับ การที่เฮาขอตัวนั้นมันถึงจะบังเกิดผลเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขอให้ FC ทาง USA นะครับ คนนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่รับชมอุ๋งอิ๋งนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอทุกคนนะครับ สิได้กลับมาหาอีหล่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะบ่มีเงินบ่มีมาลัยหยังมาให้อีหล่านะครับ แค่มาหาอีหล่า อีหล่าเพิ่นก็ดีใจแล้วนะครับ เห็นหน้าเวทีเพิ่นก็ดีใจแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สิเว้าแบบนี้อยู่เป็นประจำ แม่นบ่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งหรือคนใดก็อย่าครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะครับ แค่ได้ยินเขาเอิ้นชื่อเฮาเทิงเวทีเนี่ย ก็ดีใจแล้วนะครับ เป็นผม ผมก็คิดแบบนั้นนะ ผมก็คิดว่าทุกๆคน ศิลปินทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แค่ได้ยินเขาเอิ้นชื่อเฮา เพิ่นก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็มีคนรู้จัก มีคนติดตาม คอยสนับสนุน แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกผู้ทุกคนเป็นแรงใจ เป็นกำลังใจให้ศิลปินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว บ่เว้าหยังหลายแล้วล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับว่าเพิ่นมาขออีหยังกับอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ ไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่นได้อีหยังมาเซอร์ไพรส์ให้คำม่วนนะครับ พี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ถ้าเกิดผมผิดพลาดหรือเว้าผิดเว้าถูกอีหยังประการใดบ่ถูกใจไผ ขอกราบอภัยไว้ ณ ตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ เป็นช่องเปิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งเฮ็ดมาได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ได้ส่ำนี้ผมก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
อันนี้ที่ว่าให้ไปเอากับมือ เพราะว่า
นี่ พระเอก นี่ พระเอก นี่ไงที่ไปเอากับมือ
อันบ่ได้ใส่กล่องเพราะว่ามันเกะกะ เวลาเฮาแครี่ออนบนเครื่องเนาะ อันนี้ข้อยก็เลยใส่กล่องงามๆให้
แล้วลุ้นนำกัน
รุ่นหนึ่งนี่เป็นของลูกชาย
ยังไม่มีใครรู้ว่าอะไร
รุ่นหนึ่งเนี่ยเฮาให้เจ้าโดยตรง
รู้อยู่แต่ว่าอยากให้รู้พร้อมกัน
เปิดเอา
น้ำตาห้ามตกเด้
แต่ว่าต้อง
ห้ามมีน้ำตาเด้ สัญญาก่อน
ใส่มื้อแลงให้เขาเห็นมากๆทั่วโลกเด้
เปิดแล้วนี่ เปิดแล้วนี่
หยังเนาะพี่น้อง โอ้โห
แดงแดง
โอ้
ลูกชายใส่ให้ ลูกชายใส่ให้
อันนี้มันบ่ต้องใส่ถ่านแม่นบ่
เอา
อันนี้อะไร
พี่คำมอด อันนี้บ่ต้องใส่ถ่านเด้อ อันนี้แค่ขยับซื่อๆ ครับ สั่นไป
เฮ้ย เพิ่นมีสายเส้นที่สองให้นำ เป็นสแตนเลสกับหนัง อยากเปลี่ยน ใช่ อยากเปลี่ยนเป็นหนังก็ได้
ผมถ่ายคลิปไปผมก็สั่นนำนะ โอ้
ก็ได้
ดีใจครับ พ่อคำม่วนครับ หรือคำมอด
คุณน่ะลูกชายใส่ให้พร้อม
พ่อคำม่วนนะครับ
โอ้
เอาได้แบ่งนี่แหละ จะได้หมดหนี้หมดสิน
Thank you ลูกชายนะ Thank you
นี่ใส่อีก เอาเปิดอีกเรือนนึงมา
ก็น้ำตาตกแค่ยัง
เฮ้ย เฮ้ย ของเอื้อย
เอ้า
แม่น
มีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
อุ้ย
ถืกใจเรือนใดก็ใส่ไป
โอ้ มันเป็นสองเรือน
สองเรือน
อันนี้โมนาโวค่ะ
โอ้
สองแขนเลย สองเรือนเลยพี่น้อง
สวยมากครับ สวยมาก
ข่อยก็นึกว่าแต่สอง มีสายสองเส้น
ใส่สอง
ใส่สองเรือนเลย โอ้ย ราศีจับปานนี้ละ
อันนี้
ใส่แน่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้เป็นอาเฮียเด้อ ทางนี้เด้อ ครับ
ก็ดีนะครับ
ทางนี้เป็นอาเฮีย ทางนี้เป็นเสี่ย
อันนี้เจ้าต้องปรับหัวขึ้นข้างบนเอา เพราะว่ามันสิคล้ายๆ
เซอร์ไพรส์อะไรนะครับ คือนาฬิกา
อันนี้ก็เติมถ่าน ใหม่เอี่ยมทั้งคู่นั่นแหละ อันนี้ของฟอสซิล อันนี้ของโมนาโวนะคะ
สองแบรนด์เลย
ราคาไม่ขอทราบ
ไว้สองค่ะ ฝากกล้องไว้ เพราะว่าเจ้าของเกิดวันอาทิตย์ มักสีแดง
จ้ะ ขอบคุณมากครับ ผมเกิดวันอาทิตย์ด้วยกันครับ
ข้อยเกิดวันจันทร์ เจ้าเกิดวันอาทิตย์ เพราะว่าข้อยเมืองแม่เจ้ามาหาพี่โจนะ
มาแล้ว
มาแล้วอีหล่า
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าแม่กลับไปอเมริกาเนี่ย ให้แม่ได้หม่องขายของปังๆ จักหม่องเด้อ สิมาติด
พรให้แม่ด้วยลูก
ขอให้แม่ได้ขายของไวๆ เด้อจ้า
สิได้บ่
ได้จ้ะ
จะได้ภายใน 3 วัน
บ่
บอกเลยให้ได้ภายใน 3 วัน
บินกลับไปเลย มักหม่องนี้ก็ให้ได้เนาะ
แม่ได้ภายใน 3 วัน
ได้ โอ้ สาธุ
แต่สิ
มาลัยพวงใหญ่ด้วยแม่เด้อ
ดีใจได้เห็นเนาะ
แม่มาจากบอสตันอเมริกาเลยนะลูกนะ
จะบินกลับมาพรุ่งนี้แล้ว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ ไปเฮ็ดได้ดังที่เพิ่นให้กะ เดี๋ยวจังเห็นกันอีกเนาะ
ครับ
มาติดมาลัยให้เด้อ
โอ้ สาธุ
ค่ะ ขอบคุณเช่น